คนวันนี้เราอยู่ในซิลเวอร์เดอะสปันกี้กันก็คือเราเล่นเกมจะติดเลยอะ ตอนถึงตอนนี้ยังติดเลยเนี่ย ไปกัน แล้วคือเมื่อกี้นี้คือตายเพราะอีวันด้าเนี่ย ยังไม่ทันได้ถ่ายตอนนั้น ว่าจะถ่ายซะหน่อยแต่วันด้าตามมาติดเลยเนี่ยตอนนั้น นั่นแหละไหนๆแล้วก็เข้าเกมนี้มาแล้ว เขาปิ้ว อีวันด้าแกกลับมาสติดีแล้วแล้วเนี่ย หยิบไฟฉายแป๊บ วิ่งไปเลย โอ้วิ่งจนแรงนั้นเลยเหรอเนี่ย ช่างเถอะ แอปเปิลแป๊บ ตะเกียงอยู่ไหนนะอยู่ชั้นบนบนเลยหรือเปล่าเอาน้องสกายไปทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ ไปเรียกน้องก็ไม่น่าได้เพราะตอนนี้เราอายุน้อยกว่าสกายตั้งเยอะเนี่ย เราเก้าปีแต่ว่าเราห่างสกาย ห้าปี ไม่นะมันก็แทบไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยเอาเข้าจริง อ่ะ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 ขึ้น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  แล้วก็ตอนคือแบบมืดมากเราต้องใช้ไอ้พวกตะเกียงหรือไฟฉายเนี่ย แล้วก็มีแอปเปิลแค่ลูกเดียวไว้นะ จะบ้าตายทิ้งก็รอกันคืน คนหายไปไหนหมดหนึ่งสองสามอืมเยอะอยู่ เยอะเข้าท่าอยู่นะทำไมไม่เห็นคนเลยอ่ะ โอ้โห ขนาดนี้ไม่มีทำด้วยไปสำรวจทำดีกว่า มา ไหน ก็ไม่มี สำหรับเราเราว่าใต้น้ำก็โอเคอยู่นะ อุ้ยกลางคืนแล้วว่ะ ไปท้าชิง ไปท้าวันด้าดีกว่ามา วันด้ามันอยู่ไหน แล้วคือวันด้าหายากมาก เฮ้ยนี่เราอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะออนไซน์เหรอ อาจจะใกล้อยู่นะ เห็นอะไรแดงๆไหมวะ เฮ้ยแล้วคือเราจะตะเกียงใต้น้ำได้เลย เป็นตัวใต้น้ำแบบ ก็คือเพื่อนหายไปไหนหมด
ใช้ลวด มีคนเดียว
นั่นใช่เพื่อนเปล่า ลงไปดูใกล้ๆก่อน เฮ้ยมีแดงๆว่ะ ไม่ใช่เพื่อนไง อือหือก็จะขนาดนี้ โอ้โอ้ ว้าวโอ้เด็กว้าวขอร้องนะโอ้อย่าตามกูมาเลยทุกคน No the ball ขอร้องเลย No the ball นี่หนีจะมาสุดขอบฟ้าแล้วเนี่ย อุ้ยเผลอกินแอปเปิ้ลว่ะ เอาไงดีวะ ตกใจตอนแรกนึกว่ามันถุย เออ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  เอาเข้าไป เราเดินสะสมแรงก่อนเลยดีกว่า บนพื้นเนาะ ไหนด้านหน้ามีอะไรไหม ไม่มีด้านหน้าไม่มีอะไร เดินไปทางอื่นดีกว่า เบื่ออยากเจอยวนด้า โอ้โอ เจอวันด้าแล้ว เอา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 เน็ตค้างว่ะ เอาเข้าไป ดูขอ พอเลี้ยงพอเรียกวันด้านี่เขียนนะดิ วันนี้แต่งเป็นอะไรดี เอาเข้าไปต้องหาของใหม่ เฮ้ ไปดูนะ คือต้องรอกลางคืนอีกนะโอ้เอาจริง ตอนกลางวันนี่คือสารภาพเลย ทุกคน ถ้าไอ้ฆาต พวกฆาตกรเนี่ย ถ้าถ้ามันอยู่นิ่งเราสามารถมองน้องได้ ได้แต่ทันทีที่ถึงกลางวันเนี่ยจู่ๆน้องก็จะหายไปแบบพึบไปเลยอ่ะ ก็คือแบบเพิ่มหายไปไหนไม่รู้นะเป็นฆาตกรกลางคืนนะ เกมสำหรับบางคนมันอาจไม่สนุกหรือน่าเบื่อเพราะแค่แต่งตัวเป็นสปันกี้ได้ก็ต้องนั่งหนีไปวันๆแต่สำหรับเราเราว่ามันสนุกนะ แต่คนก็ชอบไม่เหมือนกันนี่ เอาล่ะวันนี้แค่มาเล่นดูเท่านั้นแหละ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ นะบ๊าย